අසේවනාච බාලානං පණ්ඩිතානං ච සේවනා පූජාච පූජනීයානං ඒතං මංගල මුත්තමං. පතිරූපදේශ වාසෝච පුප්පේච කත පුඤ්ඤතා අත්ත සම්මා පනිධිච ඒතං මංගල මුත්තමං. බාහුසච්ඡංච සිප්පංච විනයෝච සුසික්ඛිතෝ සුභාසිතාච යා වාචා ඒතං මංගල මුත්තමං. මාතා පිතු උපට්ඨානං පුත්තදාරස්ස සංගහෝ අනාකුලාච කම්මන්තා ඒතං මංගල මුත්තමං. දානං ච ධම්ම චරියාච ඥාතකානං ච සංගහෝ අනවජ්ජානි කම්මානි ඒතං මංගල මුත්තමං. ආරති විරති පාපා මච්ඡපානාච සංයමෝ අප්පමාදෝච ධම්මේසු ඒතං මංගල මුත්තමං. ගාරවෝච නිවාතෝච සන්තුට්ඨීච කතඤ්ඤුතා කාලේන ධම්ම සවනං ඒතං මංගල මුත්තමං. කන්තිච සෝව චස්සතා සමනානං ච දස්සනං කාලේන ධම්ම සාකච්ඡා ඒතං මංගල මුත්තමං. තපෝච බ්‍රහ්මචරියං ච අරිය සච්චාන දස්සනං නිබ්බාන සච්චි කිරියාච ඒතං මංගල මුත්තමං. පුට්ටස්ස ලෝක ධම්මේහි චිත්තං යස්සන කම්පති අසෝකං විරජං khේමං ඒතං මංගල මුත්තමං. ඒතා දිසානි කත්වාන සප්පත්ථ මපරාජිතා සප්පත්ථ සොත්ථින් ගච්ඡන්ති තං තේසං මංගල මුත්තමන්.
นั่นละนั่นละนะ ตื่นรู้เลยทีนี้ มันไม่กระจายตัวรู้สึก มันไปปิดกั้นมันไปอุดอยู่ อ๋อ เหนือรู้ยังมีรู้ครูบาอาจารย์ยังมีครูบาอาจารย์เด้อนี่วันนี้ ก็เลย ก้มกราบตีในห้องของใครโอ้ยสาธุอาจารย์ผู้เช้าก็กราบเท้าท่านอีกอ่ะ เป็นบาป มันขนาดไหนนะมันเป็นเบสิกที่ว่า
สาธุ <laughs> ต้องไปเรียนรู้กับมันต่อ ที่ทำไปแล้วอ่ะ ต้องเรียนรู้ทุกกระบวนท่า ตั้งแต่ตื่นจนหลับ นะฮะ ตอนนี้มีไหมอาการที่ท่านประสิทธิ์เล่าให้ฟังมีไหม
ไม่มี
เนี่ยคือปกติ แล้วรู้ทุกข์ได้ไหม รู้ปวดรู้เมื่อยไหมตอนนี้ที่ยืนอยู่นานนั้นเนี่ย
เดี๋ยวก็รู้แล้ว
เอาเดี๋ยวรู้แสดงว่าไม่รู้
เดี๋ยวแค่ไอ้
เดี๋ยวขยับไหม
สักพักหนึ่งถ้ายืนอยู่ประมาณไม่ถึง 3-4 นาทีหรอก พอมันขยับเนี่ยมันจะรู้เอง
ต้องให้มันรู้เองอย่างนั้น
ก็ถึงว่าเอ้า ทุกบทจะรู้มันก็รู้
เนี่ยขยับแล้ว
รู้แบบโง่ๆรู้แบบ
มัน
มันฟ้องของมันเองเลย
ก็คอยทำอยู่มันเป็น
ความรู้สึกอ่ะ
มันทำให้สภาพจิตเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป ต้องกลับมารู้ปกติธรรมดาธรรมชาตินะ
ที่พระอาจารย์สอนเนี่ย สอนขั้นเทพเลย
อุ้ยธรรมชาติมันเป็นครู
เคล็ดไม่ลับ เคล็ดไม่ลับ
ให้เรียนรู้ธรรมชาติมัน
3 วันก่อนอาตมายังพูดเลยว่า
นะ
พระอาจารย์ถือกล้องเดินมาตอนในบ่ายว่าอาตมาเดินขึ้นเดินลงใช่ไหม ขณะที่นั่งอยู่นานนะมันเปลี่ยนครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามมันรู้สึกว่าเอ้า มันเปลี่ยนเอง มันรู้สึก ขนาดนั้นเปลี่ยนเองพออาจารย์เดินถือกล้องมาคุยกันแป๊บนึง ไอ้เราขยับขามันก็ขยับของมันเองทีนี้
ตอนนี้ก็ขยับแล้วเนี่
ก็เลยโอ้
ยก็มารู้ที่มันเป็นอยู่นี่แหละ
ก็เลยบอกพระอาจารย์พระอาจารย์ ทุก มันอยู่นิดเดียวไม่ต้อง ไปนึกว่าให้มันทุกข์มากขยับเอา
แต่ถ้าท่านไปคิดอะไรกับมันไว้มันจะไม่รู้แล้วก็ไปรวมไปนิ่งอะไรอีกไม่รู้หรอก
ก็นึกว่าโอ้ ทุก
จริงๆให้ธรรมชาติมันสอนเราบ้าง
คนก็ถามผมนะพระอาจารย์ แต่ว่าปฏิบัติมานานแล้วเห็นทุกข์อย่างเลย
โอ้ย
เอ้าไปทำอะไรอยู่ทำไม่เห็นทุกข์ มันจะเห็นยังไงอัน มันคาตัวนี้อยู่
ก็มันไปจ้องไปหาอยู่เนี่ย
ไอเราไม่เห็นจริงเราจะบอกว่าเราเห็นมันเป็นไปไม่ได้ก็บอกพระครูบอกพระอาจารย์มหาว่า3
นะ
วันก่อนนะ เอาทุกข์กันเป็นอย่างนี้พระอาจารย์อ้าวก็มันก็เป็นอย่างนี้แหละที่
ความจริงกับความคิดมันต่างกัน
มันท่านขยับนี่
ที่ท่านคิดเอาไว้มันก็อย่างหนึ่งและของจริงทุกข์ของจริงมันก็อีกอย่างหนึ่ง
คิดไว้ก็อยาก
ไปเรียนรู้ของจริงเลย นะ ทุกข์เป็นของจริงของพระอริยเจ้าควรกำหนดรู้
อ๋อ
นะ ไปเรียนรู้ของจริงให้ธรรมชาติมันสอนเรา ท่านสอนมานานแล้วไม่ไปไหนหรอก พายเรือไม่แก้เชือก วนอยู่ที่เดิมนะหรือเหมือนนกอยู่ในกรง
เยอะ
ไม่อิสระ
เดินก็อย่าไปย่องเดินโยมนุช
ไปย่องทำไม
เห็นโยมนุชเดินนะ
ขาไม่สบายป่วยหรือยังไง
เที่ยวป่วยเปล่าไม่รู้
<laughs>
อ๋อเดินธรรมดาไป เดินธรรมดาไป
ก็ว่า อ๋อโยมนงนุชนะเขาไม่ใช่สาวชาวสวน
อ๋อ
แต่สาวชาวสวนเขาไม่กลัวพวกนี้หรอก นี่เขาสาวชาวกุ้ง เขาก็จะต้องยกยกย่างย่างอย่างนี้นะเขากลัว
อาตมาเห็น
นะ
โยมนนแล้วนะโอ้ว่า น่าจะ ไปได้ไกลแล้วมั้งอยู่ใกล้พระอาจารย์ใหญ่
ไม่ไกลหรอกก็อยู่ด้วยกันใกล้ๆนี่แหละ <laughs>
อาตมาว่าพูดนะโยมนนเนี่ยที่มาหาพระอาจารย์เนี่ย มันมีเหมือนพายเรือในอ่าง
แก้เชือกเลย
เรากลัวเราเห็นเรานึกเราอะไรได้หมดรู้สึกได้หมด แต่พอมาหาพระอาจารย์ท่านทำกรรมฐาน มันรวมที่ใจนั้นโอ้โห โอ้โห
ทำไมจึงไม่รู้ว่ามันรวมอยู่ที่ใจแล้วก็ต่อมารวมที่กายได้ด้วย ทำไมไม่รู้รู้ไหม เพราะมันพวกเดียวกันมันไม่รู้หรอก
เดียวกันเนาะ
มันต้องอีกพวกหนึ่งต้องคนละพวกกันมันถึงได้รู้จัก
พออาจารย์มาเงี้ยว่า ท่านติด กายเราในรูปเรามันเป็นอนาเรามันนะมันรู้อารมณ์ไม่ได้โอ้
เอาก็เรียนอภิธรรมมาแล้วมา
เหมื อนตบหูทั้งสองข้างเหมือนตบหน้าเลยนะ
นะฮะ
มันสะดุ้งแล้วก็ปัญญาเนี่ยมัน
แหม แล้วตอนเรียนอ่ะอภิธรรมอ่ะ
โอ้ ผมก็เลยว่าโอ้พระอาจารย์
รูปเป็นอนารัมมณะมันรู้อารมณ์ไม่ได้
ทั้งยืนฟังทั้งหัวเราะตัวเองทั้งสมเพชใจตัวเอง
เนี่ยอภิธรรมตัวจริงนะอยู่ที่ตัวเรานะไม่ได้อยู่ในตำราแล้วพอเรียนตำราแล้วก็ไม่รู้เรื่องนะ
ยิ่งวุ่นวายใหญ่ไอ้ตัวตำรา
พอมันไปจัดแจงอ่ะมันทำให้วุ่นวาย
ครับผม
แต่เวลามันรู้ตามธรรมชาติอ่ะไม่ต้องจัดแจง เอาเท่าที่มันรู้ได้รู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ไอ้ตัวที่ไปสร้างให้มันรู้ตัวนั้นแหละมันไปปิดกั้นนะ แล้วสำคัญว่าตัวเองรู้นะ ประเภท
แน่นอนนะพระอาจารย์
ไม่รู้จักตัวเองนะ แต่ตอนนี้ต้องมารู้จักกิเลสตัวเองนะที่มันรู้อย่างนั้นกับรู้อย่างนี้ต่างกันอย่างไรอีกนะ ไอ้รู้อย่างที่ทำขึ้นมากับไอ้ที่ไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นแล้วก็รู้
บางครั้งโอ้เรามีความเพียรอยู่เปล่าวะ อยู่มันอยู่เฉยๆมันนั่งหายใจอยู่เฉยๆบางครั้งกิเลสมันถามหาเลยนะไอ้ตัวร้ายละ
อ๋อมันนั่นน่ะมันมีคิดว่าจะต้องทำอะไรพิเศษขึ้นมา
ใช่
แล้วทำหรือเปล่าล่ะ
เออ
ก็ต้องทำขึ้นมาแล้วจะได้รู้ว่าอ๋อไอ้ที่ทำคืออย่างนี้
ว่าแล้ว
ที่จิตคิดชักชวนในการปฏิบัติ กับที่ไม่ทำอะไรเลยปล่อยว่างๆอ่ะว่างในที่นี้คือว่างจากการทำกรรมฐานตรงนั้นนะ ระเบียบกรรมฐานตรงนั้นนะโละทิ้งไปเลย นะหรือทิ้งไปเผาเลยก็ได้ นะ แล้วก็จะมาเรียนรู้กับธรรมชาติธรรมชาติไร้รูปแบบไอ้ที่ทำขึ้นมานั้นมีรูปแบบ ต้องเผาทิ้งไปเลย มันไม่ถูกหรอกถ้าถูกผมไม่บอกให้ท่านเลิกหรอกผมต่อยอดให้ท่านไปนานแล้วแต่ทีนี้ยอดมันลงอ่ะมันเอายอดลงอยู่อ่ะ
แถมยังพูดผ่าซากเราอีกนะ <laughs> ผ่าไตผ่าตัวเลยเออนี่เอาไหมเนี่ย
<laughs> มันเอายอดลงอยู่มันไม่เอายอดขึ้นเนี่ยถ้าเอายอดขึ้นนะโอ้ยผมต่อยอดให้ไปนานแล้ว
อาตมายังคิดในใจนะว่าที่พระอาจารย์คุยกับพวกนักปฏิบัติอ่ะพวกมา ทำวิปัสสนากันเนี่ยไม่เขาจะรู้เรื่องเขาจะไม่โกรธ
โอ้ยเขามีหลายคนบางทีโกรธไปตั้งนานหลายปีแล้ว
ไอ้ ผมถึงว่าโอ้
แล้วมาถามว่าโกรธเรื่องอะไรบอกลืมไปแล้ว แต่ดีท่านประสิทธิ์ไม่โกรธนะถึง
โอ้ผมจะโกรธทำไมเราเป็นนักเรียนอ่ะ
ได้เรียนต่อได้เพราะถ้าโกรธแล้วมันคุยกันไม่ได้หรอกไม่รับหรอก
โดนไม่เลียว ครับ ผมถึงว่าโอ้
กลับวัดไปแล้วนะ
เพราะว่าผมเนี่ยเป็นนักเรียนตั้งแต่อยู่หนองโมงแล้วขนาดพระครูด่าผมนะ ปล่อยให้จิตไปปล่อยให้มโนทวารมันกินทางเดียวใจนะตาหูจมูกให้มันกินบ้างดิ ท่านหงุดหงิดนะไปถามท่านบ่อย
อ๋อ
จิตมันรวมมันเหมือนพระอาจารย์ว่านั่นละ
ก็มันออกมารู้อารมณ์ข้างนอกมั่ง
บ้านนี้
นะแล้วเวลามันเข้าไปรวม
อีก
คิดจะปฏิบัติก็เรียนรู้ก็มันอีก
ก็ดีโอ
ผ้มบอกอุบายคลายการทำกรรมฐานให้ท่านนะ
ถึงว่าโอ้
ถ้าท่านทำตามที่ผมนำเสนอน่ะเดี๋ยวจะเรียนรู้บทเรียนบทใหม่ที่ไม่ต้องทำแบบนั้น นะเนี่ยยังไม่ต้องคิดจะปฏิบัติแล้วรู้ได้บ้างไหมอย่างนี้ฮะ เอาเท่าที่มันรู้ได้ด้วยแต่ถ้าเราตั้งใจจะปฏิบัติตั้งใจจะกำหนดตั้งใจจะสำรวมตรงนั้นเลิกไปเลย
ครับ
ตรงนั้นทำมานานแล้วไม่ไปไหนหรอก วนอยู่ที่เดิม มาเรียนรู้กับที่ไม่ต้องทำอะไรเลย เนี่ยว่างๆไม่มีรูปแบบอะไรไม่รู้ก็ไม่เป็นไร นะไม่รู้ช่างมัน พอมันไม่รู้มาตั้งนานยังไม่เดือดร้อน แต่ถ้าคอยทำไม่รู้ไม่ได้นะ มันเดือดร้อนใช่ไหม
เดือดร้อน
อันนี้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร เพราะทำมานานแล้วไม่เป็นไหนหรอก ลองไม่ทำดูเนี่ยเรียนรู้แบบเนี้ย ใช่ไหมและอะไรจะเกิดก็ให้มันรู้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร นะอย่าไปเดือดร้อนก็มัน ไม่รู้มาตั้งนานแล้วยังไม่เดือดร้อนอะไรจะไม่รู้อีกสักหน่อยจะเป็นไรไป ใช่ไหมฮะ
แต่แปลกนะถ้าไม่ใส่มีโอกาสท่านเดินได้พูดได้อะไรได้นี่จะเสียโอกาส จะเสียโอกาสมากเลยนะจะบอกให้ เกิดเราไปถาม องค์ที่รู้มั่งไม่รู้มั่งบอกว่าตัวเองรู้นี่ยุ่งเลยทีนี้นะ
ก็เหมือนคนหลงป่าแล้วไปถามคนหลงป่า
ยุ่งเลยนะ
เอ้ยออกทางไหนไว้ป่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันหลงเหมือนกัน นะต้องไปถามผู้ชำนาญภัย เคยหลงป่ามาแล้วแล้วออกจากป่าได้
นี่แหละเกือบผมเป็นผู้แนะนำ
นะ
ที่น้องมงแล้วออกจากน้องมงมาเขาเห็นหน้าผม เขาก็ดิ่งเข้ามาถามแล้วถามนิดหน่อยว่าอย่างนี้นะ ไอ้ตัวปัจจุบันนะมา ผมก็เลยถามตัดก่อนท่านรู้สึกตัวเป็นหรือยัง รู้จักสติยัง งงทีนี้ อันพูดกันไม่ยังไม่ได้
พูดถึงปัจจุบันน่ะนะกิเลสก็เกิดที่ปัจจุบัน
ผมเกือบแนะนำเขา
อ้าวก็แนะนำที่กิเลสที่มันเกิดที่ปัจจุบันไง กุศลก็เกิดที่ปัจจุบันแล้วจะเอาตรงไหนปัจจุบัน
ใช่
นะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องปัจจุบันรู้สึกตัว
ใช่
นั่นก็อีกอย่างนะ
นานละเนี่ยผมหมายถึงตรงนี้ <laughs> หมายถึงนี้
หรือว่าปัจจุบันของกิเลส
อีกอย่างหนึ่ง
ที่ท่านเคยทำอ่ะนั่นน่ะท่านบอกเขาได้เลย
นั่นก็ปัจจุบันเหมือนกัน
ปัจจุบันเหมือนกันกิเลสก็เกิดที่ปัจจุบัน ใช่ไหมฮะส่วนปัจจุบันรู้สึกตัวนี่สิมาเรียนรู้ตรงนี้ นะ บอกใครอยากจะรู้เรื่องปัจจุบันรู้สึกตัวมารู้ตรงนี้ เดี๋ยวผมนำเสนอให้
ตอนนี้โยมก็ สึกเลยมันแทง <laughs> มันแทงทั้งนึกทั้งรู้สึก มันปนๆกันอยู่
ก็อย่างนี้แหละเป็นปกติธรรมดา
แต่นั่น เป็นสิ่งที่ ดีที่สุดเลย
มันต้องเรียนรู้ทั้งสองอย่างฮะ ตั้งแต่นึกกับรู้สึกกันแหละหญ้าปากคอกอะ
รู้ ครับ ทั้งสองอย่าง
เรียนรู้ตรงนี้ แล้วต่อไปก็มาเรียนรู้ ความรู้สึกตัวนะฮะ แต่ก่อนที่จะมารู้ตรงนั้นอ่ะมันต้องมาเรียนรู้ที่ทำมาแล้วด้วยนะ จิตคิดชักชวนในการปฏิบัตินั่นแหละนะตั้งท่าจะปฏิบัตินั่นแหละเนี่ยตั้งใจปฏิบัติเรียนรู้ตรงนั้นให้ได้ก่อน แล้วต่อมาก็จะเรียนรู้ที่ไม่ต้องทำแบบนั้นแล้วก็รู้ธรรมชาติ เพราะทำแบบนั้นมานานแล้วไม่ไปไหนหรอก เนี่ยมาเรียนรู้ตรงนี้บ้างแล้วตรงนี้จะเรียนรู้เองความเพียรสติสัมปชัญญะเขาจะพัฒนาเอง
จริงๆเขาบอกเราอยู่บ่อยๆนะพระอาจารย์
แต่ทำไมเราไม่รู้
แต่ทำไมเราไม่รู้นี่
เพราะอะไร
อ๋อ
เพราะท่านคอยไปทำกับมันตัวนั้นเป็นตัวกำแพง
กับผมถึงว่า5
ไปปิดกั้น
4 4 5 วันถอยหลังมานี่ เอามันเปลี่ยน ไม่รู้ตอนหนึ่งก็รู้สึกอีกตอนหนึ่ง มาเห็นอีกตอนหนึ่ง ก็กรณีนอนทั้งคืนนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันนึกได้ไงแต่พอนอนมาอีกระยะหนึ่งพอรู้สึกตัวทีนี้ มันเห็นนะมันรู้สึกโดยที่มันทำให้เราดูเลยไอ้ตัวธรรมชาตินะ ขยับมือ เฮ้ย มันเป็นไปได้เนี่ย แล้วมันขยับข้างนี้อีก ไม่ได้ตั้งใจขยับนะ มันขยับโดยปกติ คนนอนมันจะพอรู้สึกตัวลืมตาใช่ไหม มันต้องขยับไม้ขยับมือขยับขา
แล้วเมื่อก่อนก็ขยับหรือเปล่าหรือไม่ขยับหรอก
ขยับบ่อยแต่ไม่เห็นไม่รู้มันเฉยๆมันมา
แล้วทำไมไม่รู้ เนี่ยตรงเนี้ยทำไมไม่รู้เพราะอะไร เดี๋ยวท่านขยับไปตรงโน้นนิดหนึ่ง
อ่า
ตรงนี้มันร้อนเดี๋ยวโยมมาทางนี้
อ่า
ผมจะหาวิวตรงนี้ด้วย ธรรมชาติตรงนี้ให้ได้ร่มไม้